อินเดียใช้เงินไป 288 ล้านเหรียญสหรัฐต่อลาฟาหนึ่งลำ แต่ไม่สามารถเข้าถึงโค้ดต้นฉบับได้ อินเดียอ้างว่าพวกเขาสามารถแยกซอฟต์แวร์ออกจากซากจรวด PL-15 ที่ถูกเผาไหม้ได้ แต่พวกเขากลับไม่สามารถเข้าถึงฟังก์ชันหลักของเครื่องบินลาฟาของตนเองได้ ขณะที่การจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ 5 จะไปหาจีนคงไม่ได้ ไปหารัสเซียซู 57 ก็เป็นเทคโนโลยีจีน F-35 จากทรัมป์ก็มีปัญหาการจำกัดการใช้งาน จึงมีรายงานนะครับว่า อินเดียไฟเขียวเดินหน้าพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 5 ด้วยตนเอง คาดว่าจะได้เห็นภายในปี 2028 พึ่งพาใครก็ไม่ได้ คบใครก็เจ็บ อินเดียจะสร้างเครื่องบินล่องหนด้วยตัวเอง หลังเครื่องบินตะวันตกแพ้ J-10 ยับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงคราม การปะทะกันทางด้านเอเชียใต้นะครับ อินเดียปากีสถานแม้ว่าเรื่องราวการปะทะกันนะครับที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ 4 วันติดนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมมาแล้วนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันแม้มันการ ปะทะกันนั้น ดูเหมือนว่ามันจะจบลงไปท่ามกลางความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของอินเดียนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้อินเดียก็กำลังถอดบทเรียนความพ่ายแพ้ดังกล่าวเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของตัวเอง พัฒนาทั้งเทคโนโลยีการบินเครื่องบินสมัยใหม่ ที่ต้องตามให้ทันทั้งจีนและปากีสถาน ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเรดาร์ดาวเทียม เครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ สุดท้ายนี่แหละครับ ตัวนักบินเองนี่แหละครับ ก็ต้องเอาเรื่องของ dogfight ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ อินเดียคิดว่าตัวเองมีความสามารถออกจากหัวไป ไม่ยึดติดต่อการสู้รบแบบเก่าที่อินเดียคุ้นเคย เทคโนโลยีที่มันกลายเป็นเครื่องบินยุคที่ 3 ที่ 4 ที่อินเดียใช้งานที่เน้นความสามารถของนักบินที่นักบินอินเดียนี่แหละครับ คงไม่ เปรียบเทียบกับสมัยหน้านะครับ ซึ่งอินเดียนั้นคงคิดว่าตัวเองเป็นทอมครูซนี่แหละครับ เมื่อหนังที่มันโด่งดังเมื่อ 30 ปีมาก่อนมาแล้ว การที่อินเดียเคยประสบความสำเร็จจากการใช้งานมิก 29 และก็ไป dogfight กับ F-16 ของปากีแล้วชนะนี่แหละครับ มันกลายทำให้อินเดียนั้นไม่ยอมพัฒนาตัวเองติดลมอยู่กับความคิดว่าตัวเองนั้นมีความสามารถติดลมอยู่กับความ ชนะของตัวเองที่เกิดขึ้นในครั้งก่อน ไม่คิดว่าปากีสถานนั้นจะถอดบทเรียน และก็พัฒนาทั้งเทคโนโลยีการบิน เทคโนโลยีเรื่องดาวเทียมการเตือนภัยการอากาศ และโดยได้รับความสนับสนุนจากจีนนี่แหละครับ มันกลายเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ปากีสถานพัฒนาศักยภาพของตัวเองจนสามารถนำหน้าอินเดียได้ สามารถทำให้อินเดียนี่แหละครับเสียหน้าประเทศที่ยิ่งใหญ่ ประเทศที่คิดว่าตัวเองนั้นมีความพร้อมในสนามรบมากกว่า คิดว่าตัวเองนั้นเป็นประเทศยิ่งใหญ่มหาอำนาจหนึ่งในห้าของโลก แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาพ่ายแพ้กับปากีสถาน ซึ่งถือว่าเป็นประเทศเล็กๆ ที่ยังไม่มีชื่อเสียงอะไร ท่านผู้ฟังครับการปะทะกันล่าสุดของอินเดียปากีสถานที่เริ่มขึ้นที่อินเดียนี่แหละครับกะจะใช้ความได้เปรียบในเรื่องของเครื่องบินที่มีมากกว่า คิดว่าเครื่องบินลาฟาวนี่แหละครับที่แม้ไม่มีเทคโนโลยีของเรื่องเครื่องบิน AWACS สนับสนุนจะเอาชนะเครื่องบินจากทางฝั่งปากีสถานได้ และเชื่อว่าความสามารถของนักบินอินเดียจะเอาชนะเครื่องบินปากีสถานเหมือนที่ผ่านมา กลายเป็นว่าตัวเองนั้นถูกล็อกเป้าตั้งแต่ยังไม่ขึ้นบิน ซึ่งการที่เครื่องบินบางลำนี่เลยครับมันถูกสอยร่วงตั้งแต่ริมสนามบินขณะที่กำลังจะทะยานออกจากสนามบินตัวเองนี่แหละครับมันเป็นเหตุผลยืนยันของเหตุการณ์ดังกล่าว ขณะเดียวกันการจะไปคบหาเทคโนโลยีจากค่ายใหญ่ๆของโลกทั้งอเมริการัสเซียและจีน สำหรับจีนนี่แหละครับตัดออกไปได้เลยเนื่องจากว่าเป็นศัตรูกัน อินเดียจึงพยายามคบหากับรัสเซีย แต่เทคโนโลยีของรัสเซียก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าในสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับอาวุธของอเมริกานาโต้ที่ปลดประจำการแล้ว แต่สามารถสู้กับอาวุธของรัสเซียได้สบายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับว่าจะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าอะไร ซึ่งเกิดขึ้นจากทางรัสเซีย ซึ่งรัสเซียส่วนใหญ่นั้นก็อาศัยอเมริกาตะวันตกนี่แหละครับก่อนหน้านี้ในการพัฒนาขีดความสามารถอาวุธของตัวเอง แต่การถูก sanction การถูกคว่ำบาตรนี่แหละครับรัสเซียจึงต้องนำเข้าเทคโนโลยีจากจีน และจีนนี่แหละครับก็นำอาวุธระบบป้องกันภัยอากาศต่างๆของรัสเซีย มาก๊อปปี้ซะจนพรุนแล้วในปัจจุบัน รู้ทางเทคนิคแนวทางต่างๆ จนรู้ไส้รู้พุงของระบบรัสเซียดี เพราะฉะนั้นการจะไปพึ่งอาวุธของรัสเซียนี่แหละครับซึ่งก็คือของจีนนี่แหละครับจีนอยู่ดี เพราะฉะนั้นล้วนเสี่ยงทั้งนั้นที่จะไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะเครื่องบินยุคที่ 5 ที่อินเดียนั้นต้องการอย่างหนักในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับหลังจากปากีสถานนั้นมีความชัดเจนแล้วนะครับว่าจะได้รับ J-35 เครื่องบินรบรุ่นที่ 5 เร็วๆนี้เลยครับและการที่จีนนั้นเริ่มประกอบการผลิตแบบอุตสาหกรรมเนี่ยครับมันอาจทำให้ปากีสถานนั้นได้รับ J-35 เร็วขึ้น จีนต้องการที่จะให้ J-35 เนี่ยครับมาทดสอบสนามรบที่ปากีสถาน ซึ่งเป็นสนามรบจริง เหมือนการเปิดตัว J-10 และ PL-15 เนี่ยครับที่สร้างชื่อกระฉ่อนในปัจจุบันลองคิดเล่นๆดูนะครับถ้าเผื่อ J-35 เนี่ยครับมัน เปิดโหมดล่องหนมาถล่มสนามบินสักแห่งของอินเดียโดยที่อินเดียนั้นไม่รู้ตัวนะครับตรวจจับสัญญาณไม่ได้คาดเดาไม่ได้ว่ามันมาจาก J-35 จะทำให้ J-35 เนี่ยแหละครับทำตลาดได้มโหฬารซึ่งดูเหมือนว่าประเทศคู่แข่งนี่แหละครับมันจะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ F-35 อเมริกาซึ่งดูเหมือนว่าการทำตลาดของจีนในปัจจุบันนี่แหละครับ จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ในเรื่องของสมดุลของสนามรบในแต่ละพื้นที่การที่ PL-15 มาอาละวาดฟาดงวงฟาดงาในสนามรบจีนปากีสถานนี่นะครับมันเป็นการพิสูจน์ที่ดีที่สุด ท่านผู้ฟังครับครั้นอินเดียจะหันไปคบหาอเมริกามันก็ไม่ง่ายนะครับแม้ว่าทรัมป์เนี่ยนะครับจะเสนอขาย F-35 ให้อินเดียแต่ในเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ที่อินเดียใช้งานอยู่นั้นมันเป็นของรัสเซียซึ่งอาจต้องโละนะครับอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ของรัสเซียทิ้งทั้งหมดด้วยงบประมาณมหาศาลนี่เลยครับถ้าเผื่ออินเดียรวยเหมือนกาตาร์รวยเหมือนซาอุนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรสั่ง big lot มาเลยก็ได้แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่เลยครับไม่ใช่ว่าอินเดียจะทำได้แบบนั้นเพราะว่าถ้าเผื่ออินเดียมีเงินซื้อมากมายขนาดนั้นเนี่ยแหละครับทรัมป์นั้นพร้อมขายให้แน่นอนขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาเตือนนะครับว่าไม่ควรขายเครื่องบิน F-35 ให้กับอินเดียโดยอ้างว่านักบินอินเดียที่ฝึกฝนมาไม่ดีนี่แหละครับหากว่าปากีสถานนี่แหละครับยิงเครื่องบิน F-35 ลำหนึ่งลำใดที่อินเดียซื้อมาจากนี่แหละครับ ซื้อมาจากอเมริกานี่แหละครับโครงการเครื่องบิน F-35 มูลค่าถึง2ล้านล้านดอลลาร์นี่แหละครับมันอาจจะล้มเหลวก็เป็นไปได้กลายเป็นประเด็นสำคัญที่การพิจารณาการขาย F-35 ให้อินเดียนั้นอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คิดท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่อินเดียกำลังเผชิญอยู่ในเรื่องของการจัดหาเครื่องบินรบยุคที่5ฝูงใหม่นี่เลยครับมันกลายเป็นเรื่องลำบากอย่างยิ่งสำหรับอินเดียขณะเดียวกันเครื่องบินที่มีอยู่นี่นะครับมันก็มีปัญหาพร้อมที่จะโผล่ให้ต้องแก้ไขให้แขกอินเดียเนี่ยนะครับต้องแก้ผ้าโพกหัวเกาไม่หยุดเหมือนกัน การที่อินเดียใช้เงินไปถึง288ล้านเหรียญสหรัฐต่อลาฟา1ลำแต่ไม่สามารถเข้าถึงโค้ดต้นฉบับได้อินเดียอ้างว่าพวกเขาสามารถแยกซอฟต์แวร์ออกจากซากจรวด PL-15 ที่ถูกเผาไหม้ได้แต่พวกเขากลับไม่สามารถเข้าถึงฟังก์ชันหลักของเครื่องบินลาฟาของตนเองได้กำลังกลายอีกเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาล่าสุด ในขณะที่เศษซาก PL-15 นี่นะครับที่ตกในอินเดียมันกำลังดึงดูดความสนใจจากนานาชาติเพราะดูเหมือนว่าชิ้นส่วน PL-15 ที่ตกในอินเดียนี่นะครับมันจะเป็นรุ่นที่มีระยะยิงสูงสุดและประสิทธิภาพดีที่สุดที่กองทัพจีนใช้งานอยู่และไม่ใช่รุ่นส่งออกอย่าง PL-15E ที่ถูกลดประสิทธิภาพลงเหมือนที่เราเข้าใจกัน PL-15 ถือเป็นหนึ่งในจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศที่ล้ำหน้าที่สุดของจีน มีระบบค้นหาเรดาร์ AESA เนี่ยนะครับและพิสัยการยิงเกิน 250 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญสำหรับชาติตะวันตก การวิเคราะห์เทคโนโลยีนี้จึงถือเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนามาตรการตอบโต้ที่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่ความจริงของการปะทะกันอินเดียปากีสถานล่าสุดนี่นะครับมันมีรายงานนะครับว่าจีนนั้นไปลักไก่ใส่จรวดอากาศสู่อากาศเรดาร์ให้ปากีสถานให้มีพิกัดไกลกว่าที่ปากีสถานและอินเดียมีใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับจรวดและเรดาร์พิกัดเดียวกันที่จีนส่งให้ปากีสถานนั้น อินเดียเขาก็ขอซื้อจากอเมริกาและฝรั่งเศสเหมือนกันอย่างเช่นเมทีเออร์แต่ทั้งสองชาตินี่นะครับไม่ขายให้อินเดีย เพราะว่ามันจะทำให้จรวดและเรดาร์เหนือกว่าปากีสถานซึ่งเป็นมิตรกันทั้งสองฝ่าย และอีกอย่างหนึ่งก็คือการแข่งขันอาวุธกันมากๆนี่แหละครับมันจะทำให้ภูมิภาคแถบนี้เพิ่มความไม่มั่นคงทั้งอินเดียและปากีสถาน มันกลายเป็นว่าจีนไม่สนใจจัดของที่ดีที่สุดให้ปากีสถาน การกระทำของจีนครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้อินเดียนั้นต้องเร่งสร้างหรือว่าจัดหาจรวดและก็เรดาร์ดีๆ อาวุธดีๆอื่นมาใช้ มันก็จะส่งผ่านผลให้ ไม่ดีนักต่อทั้งจีนในอนาคตที่มักจะขัดแย้งทางด้านพรมแดน และก็มีการปะทะกันบ่อยครั้งระหว่างจีนกับอินเดียท่านผู้ฟังครับตอนนี้ทั้งอเมริกาและฝรั่งเศสนี่แหละครับสามารถที่จะขายจรวดและเรดาร์ที่ไม่ด้อยกว่าจรวดเรดาร์ PL-15 ของจีน หรือขายให้กับปากีสถานได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ปากีมันมีครบหมดแล้ว ทั้งจรวดและเรดาร์ที่ทันสมัยกว่า และก็ยิงได้ไกลกว่า เพราะฉะนั้นอินเดียจึงต้องหาอาวุธที่มีพิสัยทำการพอๆกันมา นั่นกลายเป็นว่าทั้งอินเดียปากีสถานนี่แหละครับต่อไปนี้มันจะมีจรวดมีเรดาร์ที่เทคโนโลยีก้าวไกลมากขึ้น ท่านผู้ฟังครับลองนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตถึงความแสบของจีน นึกถึงการตีกันระหว่างอินเดียและจีนนี่แหละครับเมื่อราวๆ5 ปีที่ผ่านมา ตรงชายแดนจีนอินเดียนี่แหละครับซึ่งก็จะอยู่ในเขต LAC หรือเขตที่ไม่ชัดเจนของชายแดน เขตนี้เนี่ยนะครับมันจะถูกควบคุมจากทหารทั้งสองฝ่าย ถ้าจำเป็นต้องเข้าไปในเขตนี้จะต้องมีการปลดอาวุธนะครับไม่ให้มีอาวุธติดตัว ตอนนั้นเนี่ยแหละครับเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทหารอินเดียได้ใช้ไม้เนี่ยครับตีทหารจีนก็ได้และทหารจีนนั้นก็ใช้ไม้ตีกลับมาเหมือนกัน แต่ที่มันไม่เหมือนกันก็คือจีนนี่แหละครับไปตอกตะปูตัวเบ้อเร่อนะครับโผล่ออกมาจากไม้นี่ครับที่เป็นเหล็กแหลมคมและมันจึงเหมือนอาวุธประดิษฐ์ดีๆนี่เองและถ้าเป็นอาวุธนั้นมันก็จะถูกห้ามไม่ให้ใช้ในเขต LAC แต่จีนนั้นลักไก่นะครับทำมาแล้วก็ในรายละเอียดนี่ครับเขาบอกว่าอาวุธตัวนั้น มันไม่ได้เขียนขึ้นไม่ได้เขียนถึงในข้อตกลงที่ไม้ที่มีตะปูโผล่ออกมาแหลมคมนั้นจะถูกเป็นข้อห้าม ดังนั้นใครรบกับจีนตอนเพิ่งรบกันใหม่ๆนี่นะครับก็ขอให้ระวังให้ดี จีนชอบหาวิธีเลี่ยงข้อตกลงและก็ขัดความขัดแย้งต่างๆ หรือในสงครามต่างๆ คือจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนี่แหละครับแต่พอรบไปนานๆฝ่ายตรงข้ามจีนเขาก็จะรู้ทัน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนี่แหละครับการปะทะกันที่จีนนำไม้นะครับติดในลูกของตะปูแหลมๆโผล่ออกมานี่แหละครับการปะทะกันครั้งนั้นทำให้ทหารอินเดียเสียชีวิตไป 20 นาย ส่วนทหารจีนนั้นเสียชีวิตเพียง 4-5 นายเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่อินเดียนั้นกำลังตกที่นั่งลำบากในเรื่องของการจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ 5 ดูเหมือนอินเดียตอนนี้มีทางออกทางเดียว นั่นก็คือการพึ่งตัวเองท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของอินเดียนั้นอนุมัติกรอบการทำงานงานหนึ่งสำหรับการสร้างเครื่องบินขับไล่ล่องหนล้ำสมัยที่สุดของประเทศท่ามกลางการแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่กับปากีสถานหลายสัปดาห์หลังจากเกิดความขัดแย้งทางทหารระหว่างสองชาติที่เป็นเพื่อนบ้านกัน ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยนะครับทางสำนักงานพัฒนาการบินที่บริหารโดยรัฐอินเดียเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการโครงการนี้จะเชื้อเชิญบริษัทกลาโหมต่างๆที่ให้ความสนใจในเบื้องต้นสำหรับการพัฒนาต้นแบบของเครื่องบินดังกล่าวที่จินตนาการเอาไว้นะครับว่ามันจะเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 แบบ 2 เครื่องยนต์จากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมอินเดีย ซึ่งมันก็เป็นแนวทางของเครื่องบินยุคที่ 5 ในปัจจุบัน โครงการนี้นะครับมันมีความสำคัญยิ่งสำหรับกองทัพอากาศอินเดีย ซึ่งฝูงบินที่ประกอบด้วยเครื่องบินรัสเซียในปัจจุบันและอดีตสหภาพโซเวียตนั้นส่วนใหญ่นั้นมันดูเหมือนโรยราและใกล้ถึงอาวุธถึงระยะเวลาที่ต้องปลดประจำการในยามที่จีนนั้นยกระดับขุมกำลังทางอากาศอย่างรวดเร็วในขณะที่ปากีสถานนั้นก็มี J-10 หนึ่งในเครื่องบินล้ำสมัยที่สุดของจีนอยู่ในคลังแสงและกำลังจะได้รับ J-35 ในเร็วๆนี้กองทัพอินเดียและปากีสถานสองชาติเพื่อนบ้านที่มีอาวุธนิวเคลียร์เปิดศึกสู้รบกันเป็นเวลา 4 วันในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งพบเห็นทั้งสองฝ่ายนั้นใช้ทั้งเครื่องบินขับไล่ขีปนาวุธโดรนและเครื่องบินเข้าห่ำกันห้ำหั่นกันก่อนที่ทรัมป์นี่แหละครับจะมาเป็นตัวกลางในการแยกทั้งสองประเทศออกไปจนนำมาซึ่งการยุติการหยุดยิงปากีสถานอวดอ้างว่าพวกเขาใช้เครื่องบิน J-10 นี่แหละครับสอยเครื่องบินอินเดียได้ 5 ลำรวมถึงเครื่องบินรบล้ำสมัยอย่างเช่นลาฟาวที่ผลิตในฝรั่งเศสซึ่งมันกระตุ้นให้มีการประเมินใหม่เกี่ยวกับสัญญานุภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนขณะที่ความสำเร็จของอาวุธของจีนในสงครามปากีสถานอินเดียกำลังท้าทายความเหนือกว่าที่มีอยู่อย่างชำนาญของตะวันตกในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในการสู้รบดังกล่าวซึ่งถือเป็นการครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายใช้โดรนโจมตีในขอบเขตใหญ่โตทั้งสองประเทศนี่เลยครับตามรายงานของรอยเตอร์อ้างว่านะครับ สถานการณ์ของทั้งสองประเทศตอนนี้ดูเหมือนกำลังติดลมในการแข่งขันสะสมคลังโดรนซึ่งมีการใช้งานเป็นจำนวนมากถ้อยแถลงของกระทรวงกลาโหมอินเดียระบุนะครับว่าทางการอินเดียจะจับมือกับบริษัทภายในประเทศหนึ่งๆสำหรับโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนโดยบริษัทต่างๆสามารถยื่นประมูลอย่างเป็นอิสระหรือในนามกิจการร่วมค้า ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่อินเดียนั้นพึ่งพาใครไม่ได้ในปัจจุบันนั้นทำให้อินเดียนี่แหละครับต้องเร่งสร้างเครื่องบินล่องหนเป็นของตัวเองหลังจากเครื่องบินตะวันตกแพ้ J-10 ยับเยินนั่นหมายความว่าอินเดียนี่แหละครับเพิ่งจะตั้งไข่โครงการเครื่องบินยุคที่5ซึ่งอาจต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า10ปีในการออกแบบคิดค้นพัฒนาและดำเนินการและอาจจะตามไม่ทันปากีสถานซึ่งกำลังจะได้รับเครื่องบิน J-15 J-35 ล่องหนยุคที่5จากจีนเร็วๆนี้ ดังนั้นแนวทางของอินเดียที่จะตามปากีสถานให้ทันและไวที่สุดนั่นก็คือการไปเหมาบริษัทล็อกฮีดมาตินมาเป็นของตัวเองของอินเดียนี่แหละครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามันเกิดขึ้นได้พรุ่งนี้ก็จะมีเครื่องบิน F-35 มาบินอยู่ในน่านฟ้าของอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นการคิดเล่นๆเฉยๆของแอดมินเองนะครับแต่มันคิดดังไปหน่อยเพราะนั้นขอถอดผ้าเกาหัวแป๊บหนึ่ง
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ